ปิ๊กจะพามาดูรถที่ใช้ส่วนตัวก็เท่ หรือว่าจะใช้ทำงานสมบุกสมบันก็ทำได้จริง เราไปดูกันค่ะ จะแต่งรถให้ใช้งานได้จริงด้วย แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงด้วยนะคะ Aeroklas Deck Cover Aviator เราสามารถใช้สอยพื้นที่ได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งใช้งานง่ายมาก เพียงแค่ใส่กุญแจแล้วก็บิดนะคะ แล้วก็ผลักนิดหน่อยก็จะมีเจ้าตัวโช้คขึ้นมารองรับแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้สามารถเปิดได้ สอง ระดับก็คือระดับ สี่สิบห้า องศานะคะ และเพียงแค่กดสวิตช์นะคะ ก็สามารถใช้พื้นที่ใช้สอยได้เท่านี้เลย เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ที่ลูกค้าให้มามากๆเลยค่ะ มันมาพร้อมกับไฟในตัวนะคะ ที่สามารถเปิดปิดได้ และวิธีการปิดนะคะ ง่ายนิดเดียว เพียงแค่กดสวิตช์ล่างอันล่างตรงนี้นะคะ เพื่อปรับให้มันกลับไปเป็น สี่สิบห้า องศาก่อน ใช้แรงนะคะ ล็อกปิดสนิทแบบนี้ ผลิตขึ้นมาจากวัสดุที่ใช้ผลิตอุปกรณ์อากาศยานนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถมั่นใจในเรื่องของความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ไร้รอยขีดข่วน แล้วก็น้ำหนักเบาได้เลย ไม่อยากเจาะรถนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องเจาะตัวกระบะเลยนะคะ เพียงแค่เจาะ Max Liner แค่นั้นก็สามารถติดตั้งได้อย่างง่ายดาย And for our international customers, if you ever have any questions about your car, whether it's about maintenance, rims or tires or car accessories, feel free to contact us and we hope to see you soon. Bye bye!